เอาวันนี้มาเล่าเรื่องข้อดีข้อเสียของการกินยาแพนิคให้ฟังแล้วกันทุกคน ส่วนตัวอุ้มกินมาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วสำหรับยารักษาแพนิคใช่ไหมคะคือสำหรับบางคนแต่ละคนอ่ะการกินยารักษาแพนิคอ่ะมันมันจะใช้ระยะเวลาในการกินไม่เท่ากัน บางคนก็กินแบบเป็นปีหรืออะไรเงี้ยแต่คุณหมอบอกว่าการรักษาพวกนี้มันต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนขึ้นไปเป็นอย่างต่ำที่ยามันเป็นยังไงก็คือแยกเป็นข้อดีข้อเสียแล้วกัน ข้อดีเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอารมณ์เราอ่ะมันจะแบบนิ่งๆแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแบบไม่ไม่ได้แบบยินดียินร้ายกับอะไรอะไรเงี้ยก็คือเหมือนมีเวลามีเรื่องอะไรเข้ามากระทบมันก็จะแบบ เหมือนเฉยๆอ่ะเหมือนแบบอารมณ์มันนิ่งกว่าแต่ก่อนที่แบบ ตกง่ายคิดไม่หยุดนู่นนี่นั่นกังวลสารพัดตอนนี้คือจะนิ่งไม่ค่อยรู้สึกอะไรสมองโล่งๆอะไรเงี้ยเหมือนมันดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะ ทีนี้คนเป็น panic ก็จะมีการสั่นเกร็งใช่ไหมอาการพวกเนี้ยก็ลดลง แล้วก็คนเป็น panic เนี่ยก็จะตกใจอะไรง่ายได้ยินเสียงอะไรเงี้ย คนพูดเสียงดังๆอะไรเงี้ยบางทีก็สะดุ้งแบบตกใจคือตอนนี้ก็คือแบบไม่ค่อยตกใจอะไรง่ายเหมือนแต่ก่อนคืออาจจะแบบเหมือนการตกใจอ่ะมันจะแบบรู้สึกน้อยลงแล้วก็อาจจะตกใจช้าเหมือน slow อ่ะเอออะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนมีความรู้สึกที่แบบไวต่อเสียงใช่ไหมทุกคนแต่ก่อนอ่ะอุ้มก็แบบฟังเพลงไม่ได้เลยนะเพลงที่มีจังหวะแบบตุ้ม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 แบบทุ้มๆแบบเพลงที่จังหวะดนตรีหนักๆหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบฟังไม่ได้เลยคือแบบสมองมันจะไวมากมันฟุบเหมือนอะไรตีกันอยู่ในหัวเราอ่ะมันจะไวมากมันก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดรำคาญแบบเหมือนคนแบบประสาทหลอนนะแบบคืออยู่แบบทนไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือต้องแบบอยู่เงียบหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยก็คือตอนนี้คือแบบกลับมาฟังเพลงได้ จังหวะเงี้ยก็จะแบบคือนอนไม่หลับนะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามันมีเสียงพลุหรือเสียงประทัดอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เลยอย่างเทศกาลก็รู้สึกโอเคขึ้นแต่ถ้าไม่กินยาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ ต่อมาก็คือก็คือแบบเรื่องสมาธิแน่นอนคนเป็นแพนิคสมาธิสั้นสมาธิแตกซ่านมากก็คือแบบ อยู่เรื่องนี้ไปเรื่องนู้นฉันพูดเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นสมองจะคิดอยู่เรื่องนี้ฉันวิ่งไปเรื่องนู้นอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยสมาธิรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นจดจ่อได้มากขึ้นมันดีขึ้นนะอืม มีความสุขมากขึ้น ก็คือเหมือนกับว่า อะ feel feel โลกสวยเลยอะนั่งยิ้มจ้ะ นั่งยิ้มคนเดียวได้ ก็คือมีความสุขด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยคือจิตใจมันโอเคขึ้นมั้งเหมือนแบบ ด้วยความที่เราสามารถโฟกัสอะไรได้มากขึ้นอ่ะมันมันก็น่าจะทำให้เราแบบ มีความสุขมากขึ้นหรือสามารถจัดการกับกับอารมณ์ภายในตัวเองได้มากขึ้นอะไรเงี้ยที่มันแบบสารในสมองอ่ะมันน่าจะแบบลงตัวขึ้นมันน่าจะไปปรับให้มันดีขึ้นแล้วสุดท้ายเขาบอกว่าบางคนอ่ะที่กินยาแพนิคใช่ไหมทุกคนยาแพนิคมันก็จะเป็นยาในกลุ่มแบบซึมเศร้า ยาคลายวิตกกังวลหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นพวกยาในกลุ่มกลุ่มเดียวกันแต่ว่ามันมีหลายตัวยามาก เขาบอกว่าถ้าคนที่กินยาพวกเนี้ยคือบางคนอ่ะก็จะแบบน้ำหนักขึ้นใช่ไหมเพราะว่ายามันทำให้เรามีความสุขมันก็จะแบบ enjoy eating อะไรเงี้ยมันก็จะแบบทำให้เราแบบกินได้เยอะขึ้นหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวเองรู้สึกว่า เอ่อการมันไม่มีผลต่อการทานอาหารนะไม่มีผลต่อน้ำหนักอะไรเงี้ยก็คือทานอาหารปกติคนคือการนอนหลับอ่ะ ก็ก็หลับได้ปกตินะ ก็ถือว่าช่วยในเรื่องของการนอนหลับด้วย แต่ก่อนเราอาจจะแบบก่อนนอนเราอาจจะแบบมีอะไรแบบอันนี้อุ้มว่ามันก็ช่วยเหมือนกันช่วยในเรื่องการนอนเหมือนกันแต่บางคนก็อาจจะแบบง่วงซึมอะไรเงี้ยก็ก็มีนะบางคนก็มีลักษณะของแบบง่วงซึมมากเป็นพิเศษอาจจะแบบนอนเก่งหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ากินไปสักพักอะมันก็จะเหมือนปรับได้ว่าแบบ การนอนเป็นปกติอืมมันไม่ได้แบบทั้งวันขนาดนั้น <coughs> นะทีนี้มาต่อในส่วนของข้อเสียข้อเสียก็คือ เป็นคนที่อาจจะนึกคิดอะไรไม่ค่อยออก คือแบบ เมื่อกี้เอาอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะคิดนานนึกช้า อะไรประมาณเนี้ยอืม แล้วก็อีกอย่างก็คือขี้ลืมลืมง่ายลืมง่ายมากง่ายสุดๆลืมแบบลืม สุดท้ายเลยนะ เอาจริงๆอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกทุกคนนะหรือแบบใครที่แบบรู้สึกคล้ายๆกันก็มาแบบคอมเมนต์บอกได้ว่า คืออาจจะแบบพูดจาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างพูดจาสับสนไปวนมาอะไรเงี้ยแบบ แบบไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยก็คือแบบลักษณะเหมือนก็คือคนกินยาเนาะมันก็คิดช้าช้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีความแบบ อะไรเงี้ยแต่ถามว่าโดยรวมดีไหมดีนะทุกคนแนะนำ <laughs> ดีนะกินเถอะแล้วก็ พบหมอ ทานยาโรคพวกนี้เข้าวัดปฏิบัติธรรมไม่หายนะคะ ต้องกินยาช่วยด้วยจริงๆเพราะเป็นโรคเกี่ยวกับสารเคมีในสมองที่มันไม่ปกติที่มันไม่เท่ากันฉะนั้นต้องกินยาช่วยค่ะแต่ขนาดแบบปุ้มก็เป็นคนไปปฏิบัติธรรมนะถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ว่าเวลาคุณกลับมาในโลกโลกปัจจุบันอะโลกแบบ โลกการทำงานหรือแบบสังคมภายนอก คุณก็จะมาเจออะไรที่มันกระตุ้นอยู่ดีฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ยาช่วยจริงๆเหมือนหยินหยางอะทางโลกทางธรรมอะไรเงี้ยยาหาหมอวิทยาศาสตร์ต้องต้องคู่ควบคู่กันเนาะ